นี่อาพะเน่เมงอะเบ้ตว้าไลบีทุ่งทว้าบีทุ่งทว้าบีอออาพะเน่เนี่ยบะเนเน่หลอกชี้ทว้าไหลเนเน่หลอกชี้วะพ่อเอะทางเยอเวต้ามีย่าต้าที่หรอวะไม่ชี้ผิดเนี่ยอาพะอายพอดบ้าโอ่เบ้กะเน่โฮโฮตะเน่ตรงกะเน่ย่ออะจํานวนเราลาให้ด่าต้าโดลาให้ด่าอาฟารู้ลาช่าด่าไม่ตื่ลุเลยอาฟารู้ดุข์ข้ายอกด่าเปยลุ ตรงเลายีบดีมาลาแค่ไหนคุณมาด้ t ยนะว่าลูกะพี่เนี่ยเาปรกาศโย้าบ้ลูกหน่าล่ะพี่ตัอะไรนะบ้าบ้าบ้าลูกหนจาเลยอหจริงนะลูกอมาสกานอะไล่ะน้ำาหลบอน้ำาหลบ่บ้าบ้านลูกยวเลยพ่อรู้เปละบ้าบ้านลูกยั่วเลยพ่อรู้่็จึงพ้อหละก็ชินนะก็ชิเออพอี่ับปเ่อเนียบ้ลูกล ในนี eh. hey, eh. oh. ่เรคุ้นนเจ้าจุชาลองกุมรีชากุมรีชาเออก็กุมบาบันเออกุมบาบันอีสบลิงก้อยงบ่ละอืมยังบ่ลาแล้วอ๋อดีอะทีอะยังมีมาบาลุงเล่ะมาฮะมามุมรีชากุมรีชาง่ล่ะแต่ก็ยัมามา งมโนไคตัวย่ะพยานากตตายะตึ่งย่ะเอ้ออะยานากตตุฉละน้ำก็ง่าโคย่ะอืมย่ะตึ่งย่อมแลงแกง่าเด้มาตออังเก็นอังเก็นชุมตะเลประชุมทาซี่อืมกินลาวะมาใจมาซะเลจึงลาวะมาเฮาจึงสิด้วยกะซามาสิด้วยแค่ยิดแท้อ๋อโหตอตองยาแท้มาตอเอ้โหคลิ้นี้จ้าร่อบ่าตอละบ่ตออ๋อดีคลิ้นะบ่ามาหมตออืมอ๋อเอ้อละซื่อดีคลิยะเปะ โอ้พ่อรู้าหมือนะทอร์แลวโอ้มา้าชิโนชิวานี่กังทำมสะมาชิมาใช่เปง่าโอ้มม在ใจใจจะใครแล้วอ在จะใครอืมก็นูก็ชิมาใช่ก็ว่าก็สกนสิเจกคนเดียกเเอาไปจะอยู่นะโอ้อยมาตัวเส่ว่าก็ไปตอนด้าืมใจก็หนูเสียจากันแล้ว่นมึงจอยมวืมใยอ่ะ อันเจงพกมิมิน่านก็วนมานก็อืมไกลายังชาแลาอ,อ้ล่ะตม,มีล่ะตม,มีตมีอะพื่อนแม่เป็บตัวอะไระอยชองดวบีชงด้บีอ๋อข้า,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 าว,วนเนียนยี่ยเป็นเนลี้ยเราชิได้ล่ละเนื้อเลี้เราชิได้อ๋อเ้อเลี้ยเราชิได้ตมีน่แม่ปลาดุกอล่ะไทมอลไทมอลต้มีจีหลานาลูกคุณใช้กท่าล่ะกจิงบัวน่ยใ้กเหรอาบาาลูกมา สิงบรน่ะ hmm. ส uh, ิงบน่ะจ่องลุงมยอ่ะ uh, ลุงนัง <oh อ๋อลุงนังอ่ะอ๋อแล้วพวกไม่ใช่อเไแต่เนี่ยอ่ะแต่เนี่ก็ฉันช้าเชีออ้ฉันช้าเชีอ่ะแต่พอน่านฉันช้าเชืออ่ะอะไรามันลุ่มรวลูกอ๋อผามันลุ่มรวยสามยุคายุเต้าตายละโตแล่ตที่นี่อ๋อที่นี่ซม่ายเดียววะม่ตายเดียวม่ายเดียว เอยเล่าคุณลูกชายเราวาเส้นเทมโกองเนอเออทียนั่นในนั้นเรอยกฟารู้ตะเพลเนอซานตะเอกยไม่ใช่ย่อรูท่าเลยเหมือนนอไม่ใช่งานนาเตงเล่ยนอสมจีิกรป่้เจิ้วอารตะโพลหนอยั่งกุมบางปันชาจุดชานังง่ายว่าแต่นี้ใจก็คลุ้มายส้มจีจิ้วกับรูก็รูกัสังสันย่อกับทายทยอเว้านีอับังบันจุดชัยค่ะเนี่ย ခုလို okay, ့တ <oda> ားထရတော့မရှိဖြစ်နေရနီဝေတော့ရန်တီတူတဲ့လူရှင်နေတဲ့ကျန်းတာပါစေကျန်းတာပါစေโอเคပါပြည့်စုံနေပြပါစေအခုအဖာတော့ဂျာတော့ပေါ့လေနော်လေနောက်ခုဒီဟာချမိပါမဲ့ကလေးတဲခွားတော့တနာလို့ပေါ့လေနော်ပြုစုထားရတဲ့အမေဂျာတော့ဆုံသွားပြီတဲ့ခွေဂျာတော့ပေါ့လေနော်အဆက်တွေမရတာကြာပြီတဲ့ငငယ်ကလေးလေးကလည်းနေပေါ့လေနော်၄နိကျော်လောက်ရှိပြီတဲ့အဖာပြုစုထားတာပေါ့လေနောက်ခု ခက်ခဲတာကြတော့ပေါ်လေအခုတော်တယ်။မဆိုတော့ပေါ်လေတော့စားဆရာမရှိနေရှာမရှိနေပေါ်လေတော့အခုဆပ်ပလင်တွေပဲရောင်းပြမပေါ်လေတော့ဆန်းဒီဘာတွေလဲစားနေရတာတဲ့ဒီမနေ့တော့မှစားဆရာမရှိလို့ပေါ်လေတော့ဆမ်းပြုတ်တောင်းနေရတာဒါအဲ့အခုလိုတော်တော်လေးအဆင်မပြေခက်ခဲနေတဲ့အချိန်မှာအခုလိုကုညီလူတန်းပေးကြတဲ့ခੁနည်းသားသမီးအလူရှင်တွေကိုလည်းအရန်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်အခုလိုကုညီလူတန်းပေးရတဲ့အကျိုးအတော်နဲ့အဆစရာရာစီးပွားရေးချမ်းသာရေးတွေအဆပေါင်းများစွာတိုးတက်အောင်မြင်စေပါကြပါစေလို့ဆုတောင်းမေတ္တာပို့ပါတယ်နော် อาม่าอามไงแน่เนาะพ่อสิ้มเย็มอย่าลักให้แม่เนาะตารอดอ้าขมี่กิจิย่อด้วยเอเซนเตียงไว้